สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่กำลังรับชมอยู่นะครับเนาะวันนี้จะมาคุยเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟอีกแล้วครับ พอพูดถึงเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอยากจะให้ความรู้นะครับ อยากจะให้ความรู้สำหรับผู้ที่กำลังจะมองหาร้านที่จะไปตัดเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับเนาะ ในส่วนตัวของผมเองที่ทำเกี่ยวกับด้านเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับเนาะทำด้านช่างเนี่ยนะครับเนาะปัญหาเยอะที่สุดเนี่ยคือเรื่องโปรเกรสซีฟนะครับ ในเรื่องของเลนส์ธรรมดาเลนส์สายตาสั้นเอียงธรรมดาเนี่ยสายตายาวเอียงธรรมดาเนี่ยหรือเป็นเลนส์2ชั้นเนี่ยที่มีรอยเนี่ยมันธรรมดาไปนะครับ มันธรรมดาไปมันแก้ปัญหาได้ง่าย แต่ที่ผมอยากมาพูดเรื่องของเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ย ปัญหามันเยอะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมักจะมาถามแล้วก็ให้ผมแก้ปัญหา ให้นะครับนะเพราะว่า พอมาหาผมเรื่องโปรเกรสซีฟแล้วเนี่ยปัญหามันจบคือแก้ได้ง่ายแล้วก็ ไปตัดมาจากร้านอื่นเนี่ยมาให้ผมแก้ให้เนี่ยคือได้นะครับเนาะ ไปตัดมาจากร้านอื่นนะครับ แล้วแก้เนี่ยหมายความว่าไม่ใช่ว่าแก้ในตัวเลนส์นะ มาวัดสายตาตัดใหม่นะครับวัดสายตาตัดใหม่นะครับมาคำนวณเรื่องกระบวนการใช้ของลูกค้าเนี่ยประกอบ center จากช่างเดิมมาเนี่ย ประกอบมาถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องตรงต่อวัตถุประสงค์ของการใช้งานไหม นะครับเนาะเพราะบางคนเนี่ยไปตัดเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ย ไปอธิบายให้ช่าง ฟังแล้วไม่เข้าใจสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเร่งรีบนั่นแหละต่อการขายนะครับเนาะเร่งรีบต่อการที่จะไปตัดแว่นเลนส์โปรเกรสซีฟนะฮะมันสื่อสารไม่ตรงกัน มันก็เลยเกิดปัญหาประกอบออกมาแล้วไม่ตรงต่อการใช้งานนะปัญหามันละเอียดนะครับนะมันเยอะแยะมากมายเลยแต่ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่า เลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยไม่ใช่จะไปตัดที่ร้านไหนก็ได้ เห็นร้านใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย บางร้านช่างก็ไม่เก่ง เห็นไหมยอมรับอันนี้คุณลูกค้าหลายท่านก็ยอมรับว่าเป็นร้านที่ image ดีในห้างร้านใหญ่บางร้านช่างก็ไม่เก่งอันนี้ไม่ได้ว่าร้านที่เก่งนะ ที่แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เนี่ยก็มีอยู่เยอะนั่นแหละนะฮะช่างที่มีประสบการณ์มีความรู้ ผ่านอายุงานมาหลากหลายผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาด้านลูกค้าเนี่ยฮะมาเยอะก็มีนะครับเนาะ แต่ที่ลูกค้าไปใส่แล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ มีหลากหลายเลยอันหนึ่งก่อนที่มาถามเนี่ย ไม่เคยใส่โปรเกรสซีฟเลย ลูกค้าที่จะใส่โปรเกรสซีฟสำเร็จเนี่ยแล้วใส่แล้ว ประสบความสำเร็จแล้วไม่ค่อยเจอปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า หนึ่งก่อนเลยลูกค้าที่อยากใส่ ลูกค้าที่มีใจของการอยากใส่ก่อน นะครับนะ ถ้าใส่เลนส์ชั้นเดียวแต่ต้องมองลอดแว่นแบบนี้มันไม่สุภาพ ไม่สุภาพแล้วต้องคอยมายกแว่นขึ้นเวลาที่เรามองไกลแล้วจะเอาแว่นมาใส่เนี่ย ให้ใส่แบบนี้นะเลนส์ชั้นเดียวนะครับเพื่อที่จะมองไกลได้ด้วยเพื่อที่จะสื่อสารมองไกลได้ด้วยแล้วก้มลงมาอ่านหนังสือในส่วนนี้ มันไม่สุภาพนะครับ นะฮะมันไม่สุภาพหนึ่งนั่นแหละคือลูกค้าที่จะใส่ progressive สำเร็จคือหนึ่งลูกค้าที่อยากใส่ สองลูกค้าที่เกิดสภาวะความจำเป็นที่จะต้องใส่ นะ ลูกค้าที่เกิดสภาวะความจำเป็นที่ต้องใส่คืออะไร หมายถึงลูกค้าที่มีค่าสายตามองไกล หมายถึงลูกค้าที่มีค่าสายตาสั้นมาก่อนแรกเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็หมายถึงลูกค้าที่มีค่าสายตามองไกลยาวและเอียง หรือเอียงอย่างเดียว คือสรุปง่ายๆคือลูกค้าที่มีค่าสายตามองไกลมองไกลไม่ชัดนั่นแหละก็เอาแว่นสายตามองไกลมาใส่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเนาะ แล้วอายุ40ปีขึ้นไปจำเป็นที่ต้องใส่ค่าดูใกล้ร่วมด้วย นั่นเองเขาเรียกว่าลูกค้าที่มีสภาวะความจำเป็นที่จะต้องใส่เลนส์ progressive อ่ะแล้ว2ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยใครจำเป็นมากกว่ากัน นะจำเป็นพอๆกันลูกค้าที่อยากใส่นี่แสดงว่าเกิดปัญหาในเรื่องของการขี้เกียจถอดแว่น นะครับเนาะลูกค้าที่กลุ่มที่2คือลูกค้าที่มีความจำเป็นที่ต้องใส่คือใส่แว่นมองไกลแล้วใกล้มันไม่ชัดร่วมด้วยมันก็ต้องใส่จำเป็นที่ต้องใส่ นั่นแหละ นะครับนะอันนี้คือง่ายๆเลยง่ายๆเลยลูกค้าที่ใส่แล้วประสบความสำเร็จ ในการ ที่จะใส่แล้วใส่ติดนั่นเองใส่ติดตลอดนั่นเองล่ะนั่นแหละคือ progressive นะฮะลูกค้าที่ใส่ progressive นะครับนะ แล้ว ในส่วนตัวของลูกค้าเองเนี่ยที่อยากใส่และมีความจำเป็นที่ต้องใส่เนี่ย ก็คือแหละ1ตัวลูกค้า2มาเจอช่าง2มาเจอช่างที่เก่งไหม นะครับมานั่งคุยกันกับลูกค้าช่างกับผู้ใส่เนี่ยมานั่งคุยกันนะครับ ว่าจะเอาไปใส่ลักษณะงานแบบไหน เอาไปใส่แล้วไปนั่งออฟฟิศ ต้องใช้เลนส์ตัวไหน นั่นเอง ใส่แล้วอยากจะเอาไปตรวจหน้างานเอาไปเดินส่วนใหญ่แล้วจะประกอบแบบไหน ถึงจะสบายตาเวลาเดินนั่นเองต้องจ่าย corridor แบบไหนระยะมองไกลมาใกล้เนี่ยใช้โครงสร้างตัวเหลือบกี่มิล นั่นเองนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น ที่มาพูดวันนี้เนี่ยที่ผมมาพูดวันนี้ให้ความรู้วันนี้เนี่ย ลูกค้าที่ใส่ progressive แล้ว จะใส่ได้ดีหรือประสบความสำเร็จในการใส่นั่นแหละ นะฮะมีลูกค้ากี่ประเภทผมให้เหตุผลไป2หลักๆคือลูกค้า2ประเภทนี้ลูกค้าที่อยากใส่กับลูกค้าที่มีความจำเป็นที่ต้องใส่นั่นเองนะทุกคนนะอ่ะทีนี้ พอ1อยากใส่2จำเป็นแล้วปุ๊บ3ช่างไปเจอช่างเก่งไหมประกอบแล้วเป็นยังไงบ้างต่ำเกินไปสูงเกินไป หน้าแว่นที่ซื้อมาเนี่ยหน้าแว่นที่ซื้อมาโค้งไหมบางคนลูกค้าอยากใส่แว่นสปอร์ตเอามาใส่เลนส์ progressive ก็ไม่ได้นะ ลูกค้าที่ซื้อกรอบมาเล็กเกินไประยะ ความสูงจากขอบแว่นด้านบนถึงขอบแว่นด้านล่าง ความสูงไม่ได้เล็กเกินไประยะการเหลือบไม่ค่อยมี ก็เป็นปัญหาเหมือนกันทุกคน นะอันนี้ให้ความรู้ไว้คร่าวๆก่อนนะฮะทุกคนนะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเรื่องของโครงสร้างเลนส์โปรเกรสซีฟมีถูกมีแพงมี step นี้มี step นี้เนี่ย แล้วร้านใหญ่มันแพงเกินจริง นะฮะ แต่โอเคละปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีร้านแว่นเยอะขึ้นมากมายแล้วเนี่ยอยากให้ลูกค้าลองตึกตรอง ลองตัดสินใจว่าจะใช้ร้านไหนในการที่จะเข้าไปตัดเลนส์โปรเกรสซีฟ นะครับนะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับผมก็ ถ้าคุณลูกค้าอยากจะโทรสอบถาม หรือมีข้อสงสัยประการใดใส่แล้วไม่ดีใส่แล้วไม่ได้หรืออยากใส่หรือมีความจำเป็นที่จะอยากใส่ นะครับนะให้โทรมาถามโทรปรึกษาก็ได้นะครับเนาะโดยผมเองนี่แหละนะฮะจะให้คำปรึกษาอย่างดีและใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับถ้าจะเข้ามาวัดสายตาแล้วก็ คุยเรื่องรายละเอียดในการที่จะตัดโปรเกรสซีฟไปทำงาน นั่งออฟฟิศหรือไปทำงานเดินหรือไปทำงานที่จะออกแดดงาน outdoor อะไรพวกนี้นะครับผมโอเค จากช่างแว่นร้านแว่นตาคุณภาพนะครับเนาะที่โลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนนะครับเนาะก็ ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะครับนะฝากกดใจให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมจะได้มาให้ความรู้ ทางด้านเลนส์ต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ